ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเรา Auto Esper Insight วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนระดับกลางที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้ นั่นก็คือ Oppo Reno 11 Pro สมาร์ทโฟนที่รวมความสวยงามพลังประมวลผลและประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลไว้ในเครื่องเดียว หากคุณกำลังมองหาโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและดีไซน์ Reno สิบเอ็ด Pro อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ ทันทีที่หยิบขึ้นมาจะรู้สึกได้ถึงดีไซน์ระดับพรีเมียม ตัวเครื่องมีความโค้งมนจับถนัดมือฝาหลังเป็นกระจกที่สะท้อนแสงอย่างมีสไตล์ โดยไม่ฉูดฉาดจนเกินไปน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงให้ความรู้สึกที่หรูหราและพรีเมียมอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าดีไซน์และงานประกอบของ Oppo รุ่นนี้อยู่ในระดับต้นๆของกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับกลางเลยทีเดียว หน้าจอของ Reno สิบเอ็ด Pro เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้มาพร้อมจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกและ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่คมชัดสีสันสดใสการรับชมวิดีโอหรือเล่นเกมทำได้อย่างราบรื่น รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การดูเนื้อหาคุณภาพสูงยิ่งสมจริงมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบไหนหน้าจอนี้ก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมภายในเครื่องมาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย ที่ใช้สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ทำงานร่วมกับแรมสูงสุด สิบสอง กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ให้การใช้งานที่รวดเร็วลื่นไหลและตอบสนองได้ดี ColorOS สิบสี่ ที่ครอบบน Android สิบสี่ นั้นมีความสะอาดใช้งานง่ายและสามารถปรับแต่งได้หลากหลายตามสไตล์ผู้ใช้ ไม่ใช่แค่เร็วแต่ยังใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวกล้องของ Reno สิบเอ็ด Pro คือจุดขายหลักที่ทำให้หลายคนสนใจ มาพร้อมกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อยเก้าสิบ พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี และกล้อง Portrait สามสิบสอง เอ็ม พี ที่ซูมแบบ Optical ได้ สอง เท่าภาพถ่ายจากกล้องหลักมีความคมชัด สีสมจริงโหมดกลางคืนช่วยให้ภาพในที่แสงน้อยดูสว่างและมีรายละเอียดดีขึ้นโหมด Portrait ให้การเบลอฉากหลังที่ดูเป็นธรรมชาติ กล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี ถ่ายเซลฟี่ได้อย่างคมชัดและยังรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค ซึ่งหาได้ยากในสมาร์ทโฟนระดับนี้ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้มีความจุ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงเพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวัน และยังมาพร้อมระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู เอส ยู พี อี อาร์ วี โอ โอ ซี ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาทีเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบรอชาร์จนานๆ หรือมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา ฟีเจอร์เสริมอื่นๆที่น่าสนใจก็มีมากมายเช่นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอลำโพงคู่สเตอริโอที่ให้เสียงคมชัดการเชื่อมต่อครบทั้ง ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี รวมถึงระบบแรมเสมือนที่ช่วยให้สามารถเปิดแอปหลายตัวพร้อมกันได้อย่างไม่สะดุด อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนที่ดี ทำให้เล่นเกมหนักๆได้โดยไม่ร้อนจนเกินไป ในด้านของราคานั้น Reno สิบเอ็ด Pro อยู่ในกลุ่มระดับกลางค่อนไปทางพรีเมียม แม้จะไม่ใช่รุ่นที่ถูกที่สุดแต่เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคุณภาพที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง Oppo วางตำแหน่งของรุ่นนี้ไว้สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการทุกอย่างในเครื่องเดียว ทั้งกล้องที่ดีดีไซน์สวยใช้งานลื่นไหลและชาร์จเร็วโดยไม่ต้องจ่ายถึงระดับเรือธง ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์และต้องการสมาร์ทโฟนที่ดูหรู Reno สิบเอ็ด Pro คือคำตอบถ้าคุณชอบถ่ายรูปหรือทำคอนเทนต์ กล้องของรุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง ถ้าคุณเล่นเกมหรือทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เครื่องนี้ก็เอาอยู่และถ้าคุณเบื่อกับการรอชาร์จแบตนานๆเทคโนโลยีชาร์จเร็วของ Oppo จะเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณไปเลย สรุปแล้ว Oppo Reno สิบเอ็ด Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องและมีจุดเด่นในหลายด้าน เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์รอบด้าน ทั้งการใช้งานความสวยงามและประสิทธิภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Esper Insight ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า